วันนี้คุณลิลลี่ขอแบ่งผมให้เห็น กันเลยนะคะ ถ้าชิ้นหน้าถ้าครูจะตัดเป็นคล้ายๆม้าหรือผมปัดครูจะต้องแบ่ง กลีบข้างหน้าชิ้นข้างหน้าไว้เลยนะคะ เป็นสามเหลี่ยมนะคะ เวลาเราตัดผมม้าเราแบ่งยังไง เราก็แบ่งแบบนั้นเพียงแต่ว่า ขีดเส้นให้ลึกขึ้นคือเข้ามาตรงกลางหัวค่ะ เห็นไหมเห็นไหม ครูก็อาจจะไม่ลึกมากด้วยซ้ำแล้วก็แบ่งข้างสองข้างนะคะ แล้วก็แบ่งคราวนะคือคือมงกุฎเสร็จแล้วก็แบ่งด้านข้างเห็นไหมฮะตามนี้เลยแล้วก็แบ่งตรงกลางอีกรอบเพื่อ อ่าเก็บผมฐานบ๊อบให้ แม่นๆนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ
คงเก่า บางครั้งอาจเป็นเพราะเรา ห่างเหินกันนานเกินไป สังเกตดูอายเปลี่ยนไปทุกวัน สะสมอารมณ์นั้น นับวันจะเป็นทุกข์ใจ นานยิ่งนักที่ความรักถูกงานก้าวกายห่วงคนอื่นมากเกินไป สองใจเราเริ่มโรยรา ไม่อยากโทรหา เพราะว่าสบตา บ่ได้ รบกวนมานั่งใกล้ๆเหมือนคราวแรกพบกันมา มากลุ่มมือเว้ามาจับเขาคุยเพื่อเคลียร์ปัญหา ตรวจทานแววหวานในตา ปัดฝุ่นสัญญาหัวใจ อยากอยู่ใกล้ๆอุ่นไอสองเราแก้ไขใจที่สุดเหงาให้รักเรามีภูมิคุ้มภัย จะรอวันนั้นเพื่อพบกันที่ไหนก็ได้
ชิ้นที่ปล่อยลงมาอีกครั้งเนี่ยครูตัดเท่ากันเลย เพื่อได้ความยาวแน่นอนนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะจับยกเพื่อสร้างวอลลุ่มนะคะ สร้างสร้างความลาดเห็นไหมคะครูจะยกขึ้นเลย เสร็จแล้วก็ตัดตั้งแต่ข้างล่างแล้วปล่อยปลายไว้นะคะ อาจจะเอาออกไปสักสักครึ่งนิ้ว แล้วก็ต่อจากชิ้นในที่เราเป็นบ๊อบฐานไว้ คือเริ่มตั้งแต่ตรงนั้นเห็นไหมเราลกยกสี่สิบห้าองศา แล้วก็จับเห็นไหมคะว่าข้างบนจะยาว เคิร์ฟลงมาแล้วก็มาปิดตรงปลายหน่อยนึงนะคะ เห็นไหมคะแล้วครูก็ตัดฐานให้ให้เป๊ะอะนะคะแล้วก็ปล่อยสองข้างออกมา แล้วก็ลากมาตัดเป็นความยาวด้านข้างเห็นไหมคะถ้าสังเกตครูจะตัดบ๊อบประมาณนี้ตลอดเลย ถ้าใครสังเกตนะคะ ครูจะทำแบบนี้เพื่อแม่นในฐานของบ๊อบเลยค่ะเห็นไหมแล้วเราก็ตัดปลายนะคะ ตัดปลายเหมือนเสียบหูไว้อะค่ะ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ เห็นไหม คือ step หนึ่ง step สองแล้วก็อันนี้คือ step สามนะคะ ตัดด้านข้างเห็นไหมเช็คความยาวแล้วเราก็เหลาให้เท่ากันนะคะ แล้วก็ดึงชิ้นหน้าแบ่งสองส่วนแล้วก็ดึงมาตัดพร้อมกับชิ้นหลังเสร็จแล้วก็ลองจับเหน็บหูแล้วก็ตัด ปลายอีกทีเหมือนกันทั้งสองข้างค่ะ
ก็ได้ เงียบเงียบห่างเขาห่างใคร แล้วให้หัวใจคุยกัน
ปล่อยชิ้นบนสุดลงมาแล้วก็จับเชื่อมกับชิ้นล่างให้ตัดออกไปประมาณสองนิ้วนะคะ นิ้วครึ่งถึงสองนิ้วตรงนี้ประมาณนิ้วกว่าๆคือถ้าด้านข้างเราจะตัดยาวหน่อยทุกครั้งนะคะมันเป็นการลาดของบ๊อบอะค่ะ ผมมันจะยาวจากตรงกลางไล่ไปตรงด้านข้างนะคะแล้วก็ไปเชื่อมเทจากชิ้นเป็นชิ้นหน้าผมชิ้นนี้แหละค่ะเราจะตัดสไลด์สองรอบเพื่อให้เกิดเป็น volume ชิ้นบนนะคะแล้วเราก็จะตัดคาวอีกทีหนึ่งเพื่อให้เกิด volume สังเกตมาคาวคุณจะตัดเนี่ยอันนี้คือคาวคุณจะตัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้สั้นกว่าทุกชิ้นเลยค่ะเห็นไหม ตัดให้สั้นขึ้นไปอีกอะค่ะมันจะเป็น volume ทันทีเสร็จแล้วครูก็จะตัดอีกรอบหนึ่งอันนี้เชื่อมอีกรอบหนึ่งนะคะเราตัดคาวเราก็เชื่อมกับชิ้นล่างที่เราตัดทิ้งไว้เมื่อกี้นี้เพื่อให้เกิดความ smooth เราจะได้ไม่ต้องมานั่งไล่สับนะคะแต่ถึงอย่างไรครูก็จะสับเพื่อให้เกิดความ smooth ของเส้นที่มันขาดนี่ค่ะครูจะตัดคาวสั้นขึ้นไปอีกอันนี้จะสร้าง volume ครูตัดประมาณครึ่งนิ้วอะนะหรือหรือสามกระเบียดเนาะเนี่ยค่ะแล้วครูจะจับยกยกตบตบขึ้นไปอ่าจับเชื่อมอีกครั้งหนึ่งมันจะอย่างนี้ค่ะตลอดทุกๆบ๊อบเลยถ้าอ่าถ้านักเรียนสนใจแล้วก็ดูตลอดเนี่ยคุณจะตัดบ๊อบแบบครูลิลลี่ได้เลยค่ะ คือก็ไม่ถึงกับเวอร์มากถ้าต้องการเวอร์มากต้องตัดฉากให้ได้เยอะๆมันจะถึงป่องๆพองๆนะคะแบบที่คนบางคนชอบตัดแต่ครูจะชอบน้อยๆมันจะทำให้ดูหรูและดูดูโปร professional นิดนึง ค่ะไม่ใช่พองป่องอย่างกับ สาวอีสานอะไรอย่างนี้สาวอีสานไม่ใช่ว่าไม่สวยหรือไม่ดีความรสนิยมของคนอีสานจะชอบชัดๆจัดๆจริงๆครูก็เป็นคนกลุ่มนั้นนะนะไม่ได้ว่าใครนะแต่เผอิญการตัดผมของครูจะจะแยกกันกับรสนิยมส่วนตัวเนาะ โอเคค่ะดูต่อเลยนะคะในชิ้นหน้าที่ครูกำลังสไลด์ตัดให้เป็นม้าสไลด์หรือว่าม้าปัดแล้วค่ะ
เงียบเงียบห่างเขาห่างใคร แล้วให้หัวใจคุยกัน บ่อยากโทรหา เพราะว่าสบตา บ่ได้ รบกวนมานั่งใกล้ๆเหมือนคราวแรกพบกันมา มากลุ่มมือเว้ามาจับเขาคุยเพื่อเคลียร์ปัญหา ตรวจทานแววหวานในตา ปัดฝุ่นสัญญาหัวใจ อยากอยู่ใกล้ๆอุ่นไอสองเราแก้ไขใจที่สุดเหงาให้รักเรามีภูมิคุ้มภัย จะรอวันนั้นเพื่อพบกันที่ไหนก็ได้ เงียบเงียบห่างเขาห่างใคร แล้วให้หัวใจคุยกัน อยากอยู่เงียบเงียบเพียงเราสองคนสะสางทุกเรื่องสับสนที่เกิดบนทางใจสองเรา คำว่ารักที่ฝากกันนานวันคงเก่าบางครั้งอาจเป็นเพราะเรา ห่างเหินกันนานเกินไป สังเกตดูอายเปลี่ยนไปทุกวันสะสมอารมณ์หุนหัน นับวันจะเป็นทุกข์ใจ นานยิ่งนักที่ความรักถูกงานก้าวกายห่วงคนอื่นมากเกินไป สองใจเราเริ่มโรยรา ไม่อยากโทรหา เพราะว่าสบตา บ่ได้ รบกวนมานั่งใกล้ๆเหมือนคราวแรกพบกันมา มากลุ่มมือเว้ามาจับเขาคุยเพื่อเคลียร์ปัญหา ตรวจทานแววหวานในตา ปัดฝุ่นสัญญาหัวใจ อยากอยู่ใกล้ๆอุ่นไอสองเราแก้ไขใจที่สุดเหงาให้รักเรามีภูมิคุ้มภัย จะรอวันนั้น